ไอ้สิ่งที่ทำให้พี่น้องเรานี่ มีการเสียอิหม่าน แต่ไม่สามารถทำให้เสียอิหม่านได้เว้นแต่การละหมาดต่ออัลเลาะห์เท่านั้น และพวกท่านทั้งหลายนั้นทางที่กลับคือ การรวบรวมมายังอัลเลาะห์ตะอาลานี่อัลกุรอานทั้งหลาย การทราบที่ดียิ่งก็คือการกระซิบกระซาบให้มนุษย์นั้นยำเกรงอัลเลาะห์ และทำความดี อ่า อ่าป๋าก็ได้อนุมัติ ให้พูดถึงไอติกาฟทั้งหลาย ไอติกาฟที่แล้วคืนที่แล้วมาก็มีพวกชลบุรีริดวานทั้งหลาย คุณค่าของมัน หนึ่ง ทำให้เราเนี่ยมาซักฟอกเรื่องเช็คตัวเราเรื่องอิหม่านของเรา นะ
เอาฟังหน่อยครับ ฟังหน่อยครับ
อ่า
ฟังหน่อย
เช็คว่าเราเนี่ย เมื่อกล่าวละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วเนี่ย มันมีปัญหาอะไรเรื่องเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจ อาจจะมีการบนบานคนในธุรกิจอาจจะไม่สำเร็จให้มาบนบานการบนบานเนี่ยทำให้อิติกาฟสักคืนหนึ่งหรือได้เลี้ยงอาหารคนยากคนจน หรือจะถือศีลอด นี่เป็นการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องของเราทั้งหลาย แล้วก็การอิติกาฟนี่ทำให้เราเนี่ยมาพักจิตทำให้จิตเราเนี่ยห่างจากลูกเมียห่างจากดุนยาเนี่ยกลับมาหาเราเราซูน เราทั้งหลาย ผมขอพูดเท่านี้แหละที่เหลือก็เดี๋ยวมาเรียนต่อที่วันวันอิติกาฟข้างหลังพี่น้องหลายอัสสลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ตามเลย